นี่เดี๋ยวจะกินโชว์กล้องเลยอ่ะ
ยังอ่ะ
กล้อง
อ๋อ
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปชุมแพ กำลังจะเดินทางนะครับ ฝน ก็ยังตกๆอยู่นะตอนนี้ ดูมาลุ้นกันว่าเราจะ ลุยฝนหรือฝนจะลุยเราหรือใครจะลุยกันกันแน่ โอเค ไปกันเลย ดูสภาพนะครับ ฝนเพิ่งผ่านไปมืดตึ๊บเลยฝั่งขวามือ แต่เราจะไปฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายถนนโล่ง <laughs> ไปกันเลยกับ ADV 350 ครับทุกคน ก็มีเมฆอยู่นะ หนาอยู่ ไปลุ้นกันข้างหน้าแล้วกันนะ ลุย รถติด ฝนตกทำไมรถต้องติด ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ ตอนนี้รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกอยู่ข้างหน้า เพราะว่าเราขี่ตามหลังฝนนะครับ ฝนก็จะอยู่ข้างหน้าเรา รู้สึกนะด้วยความรู้สึกเพราะถนนมันเปียกแล้วเดี๋ยวเรา จอดเปลี่ยนชุดกันดีกว่าครับทุกคน ไม่ถอดก็ได้ ถอดไหม
เพื่อใส่เลยเพราะว่า
โอเคเสบียงเราเยอะมาก <laughs> ใส่ไปเลย สบาย พร้อม พร้อมแล้วก็ลุยเลย Let's go เรามาลุ้นกันว่าเราใส่ชุดเตรียมพร้อมแล้วฝนจะตกลงมาหรือไม่ <laughs> ส่วนมากจะไม่นะ ถ้าได้ใส่ชุดแล้วเนี่ยไม่ตก เราก็ใส่ไปกันไว้ดีกว่านะ <laughs> ไปลุยกันเลย ไปลุยฝนกัน น่าจะตกประมาณเท่านี้แหละ ขี่จนจะถึงชุมแพแล้วครับทุกคนขอโทษนะฮะชุมแพฝนไม่ตกครับ นี่มาตกถึงนี่เองเนี่ย ข้างหน้าแห้งแห้งเลยไม่มีเมฆเลยดูดิ ดูข้างหลังดิขี่มาอย่างมืดเมื่อกี้โอ้โหเย็ดเก้ <laughs> หวานเจี๊ยบ โอเคก่อนเข้าบ้านเรามาแวะซื้อเสบียงเข้าบ้านกันก่อนนะครับทุกคน แวะซื้อเสบียงกันสักหน่อย เดี๋ยวไปค่ำเดี๋ยวไม่มีอะไรกิน ถึงตลาดชุมแพแล้วนะ อย่าบอกว่ายายเดิมนะเนี่ย
ใช่
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ยเมื่อกี้ก็จอดขวางทางเขาอยู่ ตอนนี้เข้าสู่โหมด Enduro แล้วทุกคน โอ้โห adventure ซะหน่อย adventure โอ้โอ้โอ้ หลุมนี้ไม่ต้องหลุมครับโดดไปเลย โตนหลุมไปเลย อาจจะอาจจะอาจจะเอ้ยอาจจะเอ้ย จำไม่ได้หรอก ตอนนี้มันเริ่มอ้วนแล้วนี่ สาธุ กลับบ้านแล้วเด้อปู บ่มีถ้วยรางวัลมาฝากดอกปูอ่ะ <laughs> สนามนาเดี๋ยวมาเอื้อนไปไหมเนาะปูเนาะ
ว่า
<laughs> มันจะโตครับ
ชิวอ่ะ
เอ้ากินในบ้านเหรอ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะ ของไม่ใช่ ชื่ออะไรนะผมชื่อไม่ได้
<laughs> ฝนตก
ยังน่ะ
กล้อง
อ๋อ กล้องน้อย
มันเป็นตัวเลย
เขียดจะนา
ใครอ่ะใครจะนะ
นี่เดี๋ยวแอนวะ
ของอีหุ่ม
อีแม่
ไม่ไปขาย
โอ้ ก็เห็นหง
ใจโยอยู่ไหนดิ
เขียดน้อย
กินโชว์กล้องเลยอ่ะ
มันรู้ว่าเธออันนี้มัน
มาเร็วมาเร็ว
เห็นแล้วลูกเห็นแล้ว
ครับ หืมหืมคิดถึงแล้วสิ คิดถึงแล้วสิ
ใจเย็นใจเย็นเห็นแล้ว
หืม หืม <laughs>
ดีใจ
โอเคโอเค
โอ้ย ดีใจเหรอลูก
โอ้ย
มาดีใจดีครับ
หืมหืม
เอา